สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ แอดมินตื่นนอนแล้ว <laughs> ตื่นขึ้นมาปั๊บ สิ่งแรกที่นึกคิดได้ก็คือ ดีใจกับผลการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงระหว่างไทยกับโดมินิกัน ไทยชนะ สามต่อสอง จ้า และคลิปนี้แอดมินจะอวยยศปิยนุชแป้นน้อย ผู้ปิดทองหลังพระ คือแบบโดยในแมตช์ไทยเจอกับโดมินิกันปิยนุชแป้นน้อย รับบทเป็นลิเบโร่ทั้งรับเสิร์ฟและก็รับตบนะคะ ในช่วงเซตที่สี่ และก็เซตที่ห้าวันนี้เจ้าตัวเนี่ยถวายพานให้กับพรพรรณเป็นอย่างมาก แถมยังเหนียวด้วยรับบทเป็นสาวผมทองนะคะ ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าชัยชนะในนัดนี้แป้นปิยนุชแป้นน้อย คือส่วนสำคัญ แอดมินก็เลยนำจังหวะที่แป้นเนี่ยรับตบมาฝากทุกคนกันค่ะ คือเจ้าตัวเนี่ยรับแบบมั่นใจตีมาเลย ฉันจะรับเอง ตีใส่หน้าฉันเลยก็ได้ ฉันจะเอาหน้าฉันรับ คือสุดยอดจริงๆ ไปดูกันค่ะ
เสิร์ฟหน้ามาในอิสเบลรับเสิร์ฟอืมจังหวะนี้ ในอิสเบลรับเสิร์ฟอืมจังหวะนี้มีลูกยาวขึ้นมาได้ทัดรับเสิร์ฟอืมจังหวะ
เนี่ยครับเขากดแล้วต้องชมปิยนุชครับเข้าไปล้วงมาให้แล้ว